สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องตรีคนเดิมนะคะ วันนี้ตีก็ตามแนวทางตัวเลขนะคะ ของพ่อยมคนบางหวายมาฝากท่านผู้ชมนะคะ วันนี้พ่อยมใจดีนะคะ ท่านคิดมีแนวทางตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เพื่อท่านผู้ชมจะได้มีโชคมีลาภงวดวันที่ 1 เมษายน 65 นี้นะคะ จะได้มีเงินไปเที่ยวสงกรานต์กันนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ เป็นเพียงการนำเสนอเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบนะคะ ท่านผู้ชมก็เอาไปหยิบจับหรือว่าหาลอตเตอรี่กันไว้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบนะคะ ท่านผู้ชมก็ผ่านนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ตัวเลขนะคะ บางครั้งอาจจะมีเข้าหรือว่ามีหลุดนะคะ ท่านผู้ชมก็เอาไปเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ หรือว่าตัวเลขตรงกับตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบนะคะ ท่านผู้ชมค่อยเอาไปลงทุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แนวทางของพ่อยมนะคะ พ่อยมท่านก็โทรแล้วก็ให้ตัวเลขมาแล้วนะคะ ไงท่านผู้ชมก็คอยจดนะคะ หรือว่าแคปไว้นะคะ กันลืมนะคะ เดี๋ยวใกล้วันหวยออกนะคะ ลืมซื้อนะคะ หรือว่าลืมหยิบจับหรือว่าหาลอตเตอรี่ไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางตัวเลขของพ่อยมคนบางหวายกันนะคะ แนวทางนะคะที่พ่อยมให้มานะคะ พ่อยมให้เด่น 3 นะคะ แล้วก็กันบน 8 นะคะ รอง 1 นะคะ จับคู่ให้นะคะ พ่อยมจับให้ก็มี 52 นะคะ แล้วก็ 53 ค่ะ แล้วก็ 31 32 51 นะคะ แล้วก็ 33 41 นะคะ แล้วก็ 42 ค่ะ แล้วก็ 43 ส่วนตัวเน้นของพ่อยมนะคะ พ่อยมให้ไว้ก็มี 52 นะคะ แล้วก็ 53 31 นะคะ แล้วก็ 32 นะคะ ที่พ่อยมเน้นๆให้นะคะ พ่อยมบอกกลับบนล่างด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเลขอาจจะมีขึ้นมีลงนะคะ ยังไงท่านผู้ชมก็แคปไว้นะคะ เดี๋ยวตีให้ดูตัวเลขนะคะ ก่อนจะลงทุนอะไรนะคะ ก็ดูตามกำลังเรานะคะ อย่าเล่นให้ตัวเองมีทุกข์หรือว่าเดือดร้อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งนะคะ ฝากกดติดตามให้ช่องตรีคนเดิมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตัวเลขเด็ดๆนะคะ ตัวเลขดังๆนะคะ เดี๋ยวตีจะหาตัวเลขเด็ดๆแต่ละที่มาให้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널.